สวัสดีค่ะ พบกับรายการ The Story Found หากฟังแล้วชอบ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับฟังเรื่องหลอนๆกันได้เลยค่ะ เรื่องที่1 ภาพสะท้อน สวัสดีครับ ผมชื่อต้า ตัวผมเองมีประสบการณ์ที่ได้พบเจอเรื่องราวแปลกๆ ที่ตัวผมเองยังจำไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้นผมได้ไปเรียนตามปกติ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อมาเรื่องเรียนขับรถช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมง วันนั้นผมเลิกเรียนตอนเที่ยง ผมเลยมีเวลาว่างประมาณอีก2ชั่วโมง ผมมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งครับ มันชื่อบี มันขออาสาที่จะไปเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับผม เพราะมันกลัวว่าผมจะเกร็ง บีเลยบอกว่างั้นไปนั่งรอที่บ้านมันก่อนไหม บ้านของบีอยู่ไม่ไกลจากวิทยาลัยที่เราเรียนอยู่ หลังจากนั้นผมกับบีก็ไปถึงที่บ้าน พอจอดรถมอเตอร์ไซค์เสร็จก็พากันเดินเข้าไปในบ้าน เพื่อนผมก็บอกว่านั่งเล่นรอไปก่อนนะ เพราะบีมีงานที่ต้องทำเพื่อหารายได้เสริม ก็คือการพับห่อเหรียญ พับดอกไม้ทั่วๆไป ผมเลยบอกว่าได้เลย เวลาเหลืออีกเยอะ ระหว่างนั้นผมก็นั่งกินขนม แล้วก็ดูทีวีอยู่ ด้านหลังของทีวีมีกระจกบานใหญ่ซ้อนอยู่ ตัวผมเองก็มองไปที่กระจกบานนั้น ที่ซ้อนอยู่ด้านหลังของทีวี และสิ่งที่ผมเห็นในกระจกบานนั้น ก็คือเงาสะท้อนของเพื่อนผม ที่กำลังนั่งพับห่อเหรียญอยู่ แต่ว่าเงาในกระจกข้างๆเพื่อนของผม มีร่างของผู้ชายสูงใหญ่จนหัวติดกับเพดาน ร่างนั้นจ้องมองมาที่ผม แบบน่ากลัว ผ่านเงาสะท้อนในกระจก ตัวผมเองจำรายละเอียดของร่างนั้นได้อย่างชัดเจน ผู้ชายคนนั้นใส่เสื้อกล้ามสีน้ำเงิน กางเกงขายาวสีกรม ไว้ผมแสกกลาง ตอนนั้นผมตกใจมากเลยครับ เลยตะโกนออกมาว่า เฮ้ย บีเลยถามผมว่า เป็นอะไร ตัวผมเองเลยเล่าทุกอย่างที่ผมเห็นเมื่อกี้ให้กับบีฟังครับ พอผมเล่าจบ บีก็ร้องไห้ออกมา แล้วก็จับมือผมพาเดินขึ้นไปชั้น2ของบ้าน บอกว่าจะพาขึ้นไปดูอะไรบางอย่าง พอถึงชั้น2 บีก็ให้ผมดูตรงหิ้ง แล้วบีก็ถามผมว่า ใช่คนเดียวกันกับในรูปนี้ไหม ตอนที่ผมเห็นรูป ผมขนลุกทั้งตัวเลยครับ ผมเลยตอบไปว่า ใช่ คนนี้แหละที่ผมเห็น แล้วบีก็ร้องไห้โฮออกมาอีกครั้ง พร้อมกับพูดว่า ผู้ชายคนนั้นคือพ่อของบีเอง เขาเสียไปหลายปีแล้ว หลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าครับ ผมเลยบอกบีว่าเราไปรอที่อื่นกันดีกว่า แล้วผมกับบีก็ออกไปรอที่ร้านกาแฟครับ เรื่องทั้งหมดที่ผมเจอก็ประมาณนี้ครับ
เรื่องที่สอง ถนนตัดใหม่ สวัสดีครับ ผมชื่อจักร ทุกคนคงจะเคยขับรถ หรือเดินทางตอนกลางคืนกันใช่ไหมครับ และเรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผม ในช่วงเวลาตีสอง ที่ผมกำลังจะไปบ้านเพื่อน งั้นผมขอเล่าเลยนะครับ
ตัวผมเองทำงานประจำอยู่ที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ในวันนั้นช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่ม คืนนั้นผมได้รับสายจากโทรศัพท์ที่โทรมาหาผม ซึ่งปลายสายที่โทรมานั่นก็คือเพื่อนของผมเองครับ ชื่อก้อง ผมก็ตอบรับครับว่า ฮัลโหล ว่าไงก้อง ก้องเองก็ตอบรับผมครับ เออเพื่อน คืนนี้มาเล่นเกมที่บ้านไหม เพราะว่าก้องรู้ครับ ว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดของผม แต่คืนนี้ผมต้องเลิกงานประมาณตีหนึ่ง เพราะต้องนับสต็อกสินค้าในร้าน ผมเลยบอกก้องไปว่า ได้ดิ เดี๋ยวคืนนี้จะเข้าไปนะ แต่ดึกหน่อย หลังจากที่ผมเลิกงานประมาณตีหนึ่ง ผมก็กลับมาที่หอพัก และกว่าผมจะเปลี่ยนชุด เก็บของ เพื่อที่จะไปบ้านก้อง เวลาก็ล่วงเลยมาประมาณตีสอง ผมเลยรีบออกจากหอเพื่อที่จะไปบ้านก้อง โดยผมเลือกที่จะเลี่ยงเส้นทางหลัก เพราะเวลานั้นก็ดึกมากแล้ว ผมเลยไปอีกเส้นทางหนึ่ง คือเส้นทางตัดใหม่ ในตอนนั้นที่ผมกำลังขับรถอยู่ ถนนทั้งสองฝั่งของเส้นทางแทบไม่มีแสงไฟกับรถสักคันเดียว และขณะที่ผมกำลังขับมอเตอร์ไซค์อยู่นั้น ผมเห็นงูตัวใหญ่กำลังเลื้อยผ่านกลางถนน และด้วยความที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เร็วจึงเบรกไม่ทัน ตัวผมเองนั้นรู้สึกได้เลยครับ ว่าผมต้องเหยียบงูตัวนั้นอย่างแน่นอน ผมเลยจอดรถเพื่อหันกลับไปดู แต่พอหันกลับไปมองที่ถนน ก็พบว่าไม่มีงูอยู่ตรงถนนนั้นนี่หว่า มีแต่เพียงถนนว่างเปล่า ตัวผมเองรู้สึกกลัวจึงรีบบิดมอเตอร์ไซค์ต่อ พอขับไปได้สักระยะหนึ่ง มันจะมีสะพานกลับรถสุดตรงถนนพอดี และระหว่างที่ผมกำลังขึ้นสะพาน ผมเห็นร่างร่างหนึ่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีผมหงอกทั้งหัว ตอนนั้นผมได้แต่คิดในใจว่าจะเป็นคนที่เดินขึ้นมาบนสะพานหรือเปล่า แต่อีกใจก็คิดว่านี่มันตีสองกว่าแล้วนะ จะมีใครที่ไหนมาเดินในที่แบบนี้ในเวลานี้ พอขับไปใกล้ๆ ผมก็ต้องลดความเร็วลงครับ และพอผมจ้องมองไปที่ร่างนั้น สิ่งที่ผมเห็นก็คือ ร่างนั้นไม่มีขาครับ ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ผมส่องผ่านร่างนั้นไป ช่วงเวลานั้นสำหรับผมมันเป็นช่วงเวลาที่นานมากๆเลยครับ ร่างนั้นค่อยๆเดินผ่านหน้ารถของผมไปอย่างช้าๆ แล้วก็หายไปในเงามืด ตอนนั้นความรู้สึกของผมคือกลัวและชาไปทั้งตัวเลยครับ น้ำตาของผมค่อยๆไหลออกมาเอง และพอผมกลับรถได้ ผมจึงจอดข้างทาง แล้วก็มีเสียงหมาหอนรับกันมาตลอดทางเลยครับ ผมเลยรีบขับมอเตอร์ไซค์ไปให้ถึงบ้านของไอ้ก้อง พอผมไปถึงก็นั่งอยู่หน้าบ้านเพื่อรอก้องมาเปิดประตู ก้องเห็นสีหน้าของผม ตอนนั้นก้องเลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ผมจึงเล่าเหตุการณ์ที่ผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้ ให้ก้องฟังทั้งหมดเลยครับ พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความกลัว จากนั้นก้องก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไป พร้อมกับพูดว่า กูว่าแล้วว่าเมื่อกี้มึงมากับใคร ใครนั่งซ้อนท้ายของมึงมา เรื่องราวของตอนนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
เรื่องที่3ใต้ท้องรถ สวัสดีครับ ผมขอใช้นามสมมุตินะครับ ผมชื่อเอนะครับ ผมทำงานอยู่ที่ร้านอาหารประจำแห่งหนึ่ง และด้วยความว่าเป็นร้านอาหาร กว่าจะเก็บร้านเสร็จ เวลาก็ล่วงเลยมาจนประมาณ5 ทุ่มครับ และเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่อยากจะพบเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นอีก ผมขอเล่าเลยนะครับ
วันนั้นผมเข้างานกะบ่าย จึงต้องเลิกงานดึกประมาณ5 ทุ่ม และมีรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งทางกลับหอของผม ผ่านแถวบ้านพี่เขาพอดี ผมจึงอาสาขับมอเตอร์ไซค์ไปส่งรุ่นพี่คนนั้นที่บ้าน และระหว่างทางที่ไปส่งก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าบนท้องถนนวันนี้ดูเงียบกว่าทุกวัน หลังจากที่ผมส่งรุ่นพี่เสร็จ แล้วจึงขอตัวกลับ เพราะดึกมากแล้ว และระหว่างทางกลับผมต้องไปกลับรถใต้สะพานแห่งหนึ่ง ซึ่งใต้สะพานนั้นมีพวกซากรถยนต์ที่เกิดอุบัติเหตุถูกทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คัน ระหว่างที่ตัวผมนั้นกำลังขับเข้าไปใกล้จุดที่มีซากรถยนต์ จู่ๆผมก็เห็นแขนสีดำยื่นออกมาจากใต้ท้องรถ แล้วแขนนั้นก็พยายามเอาแขนตบพื้น ขึ้นลง เหมือนพยายามขอความช่วยเหลือ ผมตกใจมากครับ ผมจึงรีบเข้าโค้ง เพื่อกลับรถในทันที ร่างกายของผมตอนนั้นชาไปหมด เหมือนจะเป็นลม เพราะผมคิดว่าสิ่งที่ผมเห็นมันไม่น่าจะใช่คน ผมเลยจอดรถ พักตรงที่มีแสงไฟครับ แล้วจึงค่อยขับมอเตอร์ไซค์กลับไปที่หอ พร้อมกับคำถามในหัวว่า เรื่องที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วสิ่งที่ผมเห็นเมื่อกี้ มันคืออะไร เรื่องราวของผมก็มีประมาณนี้ครับ